หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวขึ้นฟีดกันค่ะ มาเริ่มต้นที่แพลตฟอร์ม Sohu Entertainment นะคะ ก็มีข่าวพระเอกเนาะในละครเรื่องใหม่ของคุณดิลบานะคะ คุณเลอปาของพวกเรา ตอนนี้กำลังจุดชนวนความขัดแย้งกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อความของข่าวเป็นอย่างไรค่ะ เขียนโดยนักข่าวจาก Panda Baby Entertainment นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้าเขาบอกว่าความแตกต่างของนักแสดงร่วมเนี่ยมันมากเกินไปไหม ละครเรื่องใหม่นะคะของคุณนิลบาเรื่อง Although I Can't Have It All ค่ะ ก็เพิ่งเปิดตัวไปอย่างเงียบๆนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็เรื่องราวของการคัดเลือกนักแสดงนำชายพระเอกค่ะ กับก่อให้เกิดปัญหาถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ คุณเฉินเฮาเซินค่ะ ซึ่งก็เป็นนักแสดงที่อยู่ในรุ่นของ เก้าสิบห้า เอส นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังแทบจะไม่เป็นที่รู้จักในจีนแผ่นดินใหญ่เลย แล้วเขาก็ขาดการยอมรับในระดับชาติรวมทั้งนอกประเทศก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ รูปลักษณ์ของเขาก็ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของผู้ชมค่ะ สำหรับที่จะมาแบบคู่กับนะคะ เป็นพระเอกคู่กับดิลบาในระดับที่เป็นดาราซุปซุปเปอร์สตาร์ขนาดนี้ค่ะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมเหรอเห็นดิลบาตอนนี้เป็นนักแสดงที่กำลังจะตกยุคหรือเปล่า ทำไมเอาคน no name มาแสดงคู่แบบนี้เป็นประเด็นขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าหากมองย้อนกลับไปนะคะ ถึงผลงานในอดีตของคุณดิลบานั้นเธอเป็นดาราหญิงที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วก็ซีรีส์ของเธอ on air ทีไรก็เป็นไวรัลทุกครั้งได้รับการพูดถึงตลอดนะคะ แล้วก็ได้คู่กับพระเอกไม่ว่าจะเป็นกงจิน เหลินเจียหรุนนะคะ หยางหยางนะคะ อูเหลย แล้วก็รวมทั้งคุณหวงจิงอี้ต่างๆนานา ซึ่งทุกคนล้วนเป็นแต่ระดับดาราชายที่อยู่ในระดับ A-list ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฐานแฟนคลับของดาราชายเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนผลงาน แล้วก็แฟนคลับของคุณดิลบาเองก็เยอะมากๆค่ะ ถึงแม้ว่านะคะงานซีรีส์ของคุณดิลบาส่วนใหญ่ที่ออกมาแล้ว on air แล้วเนี่ยจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของเรตติ้งมากนัก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องประกบคู่กับพระเอกซึ่งมีชื่อเสียง อย่างเรื่องที่ยังไม่ได้ on air นะคะ ก็เช่นประกบคู่กับคุณเฉินชิงฉีนะคะ จากเรื่อง Love on the Turquoise Land ค่ะ แล้วก็ Love Beyond the Gate นะคะ เป็นย้อนยุคที่คู่กับน้องเฉินเฟยวี่นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็คือยังเป็นการพูดถึงข่าวลือเนาะขนาดข่าวลือ ซีรีส์เรื่องอื่นๆของคุณนิลบานั้นก็มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาก ก็คือจะได้คู่กับพระเอกในระดับที่เป็น A-list เป็นอย่างน้อยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ทำไมในเรื่องใหม่ถึงกลายเป็นชื่อนะคะของคุณเฉินเฮาเซินออกมาได้ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ไม่คู่ควรกับคุณดิลบานั่นเองนะคะ ตามความหมายง่ายๆค่ะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ เฉินเฮาเซินนั้นมาร่วมงานในครั้งนี้ก็ได้ฉีกแนวนะคะ จากระดับที่คู่ควรกับทางด้านของคุณดิลบา แล้วเขานั้นนะคะเป็น ฐานะอยู่ในฐานะของศิลปินชาวไต้หวันด้วยเขาอ่ะก็เคยปรากฏตัวในงานต่างๆนะแต่ว่าการปรากฏตัวของเขามันก็ไม่ได้สร้างความฮือฮาในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่เลยยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นนักศึกษาอาชีวศึกษาที่มีประวัติการแสดงที่แบบน้อยมากที่ผ่านมาน้อยมากในแง่ของความนิยมแล้วก็การยอมรับในระดับชาติก็น้อยประสบการณ์ในวงการก็น้อยอย่างมากเลยนะคะน้อยกว่าดิลบาคนละขุมกันเลยนะคะเมื่อคู่นี้จะได้มาทำงานร่วมกันไม่เพียงแต่ผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ผ่านไปไปมาพอได้เห็นชื่อแล้วจะรู้สึกอึดอัดนะคะแทนคุณดิลบาแฟนๆบางส่วนก็อดที่จะบ่นไม่ได้เกี่ยวกับทรัพยากรอะไรเนี่ยเอามาป้อนให้กับดิลบาของพวกเราแบบนี้นะคะซึ่งถือได้ว่าแบบเหมือนให้คุณดิลบานั้นเป็นผู้แบกนะคะซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มเตรียมตัวตั้งโปรเจกต์กันเลยทีเดียวค่ะอันที่จริงแล้วนะคะแก่นแท้ของข้อถกเถียงนี้อยู่ที่การรับรู้โดยธรรมชาติของผู้ชมค่ะเกี่ยวกับการเข้ากันได้ของนักแสดงระดับท็อปนะคะแล้วก็ความไม่สอดคล้องกันระหว่างนักแสดงระดับท็อปกับพัฒนาการล่าสุดนะคะที่เป็นทรัพยากรที่ป้อนให้กับคุณดิลบามาในช่วงสองปีที่ผ่านมาจำนวนผลงานของคุณดิลบาลดลงมากๆเลยนะคะยกเว้นยกเว้นงานที่เป็นทางด้านแฟชั่นนอกจากนั้นก็ยังแทบไม่เห็นคุณดิลบาได้แบบสร้างผลงานฮิตๆที่ก่อให้เกิดการพูดถึงอย่างกว้างขวางแล้วก็ซีรีส์ก็ยังไม่ได้ on air เลยที่ไทยๆเอาไว้นะคะความนิยมของเธอซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้รับผลงานที่คุณภาพสูงจำนวนมากได้รับการพูดถึงเยอะในแง่ของละครก็ลดลงไปเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นเมื่อตลาดนะคะภาพยนตร์แล้วก็ละครโดยรวมเข้าสู่ในช่วงปรับตัวเนี่ยความร่วมมือระหว่างดาราดังนั้นก็ลดน้อยลงไปอีกนะคะแม้ว่าการเลือกนักแสดงหน้าใหม่หรือว่านักแสดงที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักอาจจะต้องพิจารณาจากปัจจัยหลายประการเช่นความสอดคล้องของบทแล้วก็การวางแผนของทีมงานค่ะแต่ว่าคนนอกมักจะมองว่านะคะเป็นหลักฐานโดยตรงของความนิยมที่ลดลงนั่นเองแล้วก็ผู้ที่ถูกจับจ้องมากที่สุดก็คือคุณดิลบาของพวกเรานะคะในเนื้อข่าวบอกว่าอย่างไรก็ตามการสรุปว่าเธอกำลังจะตกยุคเนี่ยจากการร่วมงานเพียงครั้งเดียวนะคะกับดาราที่ไม่ได้มีการจราจรใดๆนะคะเหมือนผู้ชายคนนี้ก็ชัดเจนว่าถือได้ว่าเป็นการลำเอียงเกินไปความนิยมทั่วประเทศรูปลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักแล้วก็เสน่ห์ที่ดึงดูดใจของคุณดิลบานั้นยังคงเป็นจุดแข็งหลักของเธอแล้วก็การร่วมงานกับนักแสดงหน้าใหม่ไม่จำเป็นอาจจะไม่ใช่ข้อเสียเสมอไปหากว่าบทละครมีความแข็งแกร่งเพียงพอค่ะทั้งคู่ก็สามารถสร้างเคมีที่แปลกใหม่ซึ่งก็อาจจะก้าวข้ามอคติเดิมๆแล้วก็กลายเป็นจุดเด่นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนได้ เช่นเดียวกับนักแสดงชั้นนำแล้วก็นักแสดงหน้าใหม่หลายคนที่ประสบความสำเร็จแบบ win-win นะคะด้วยคุณภาพของผลงานนั่นเองค่ะดังนั้นซีรีส์เรื่องใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะสามารถเอาชนะความสงสัยความกังขาจากภายนอกได้หากสามารถมุ่งเน้นไปที่บทละครแล้วก็การพัฒนาของตัวละครให้ดีๆนั่นเองนะคะในขณะนี้เนี่ยผู้ชมต่างก็รอคอยนะคะให้คุณดิลบานั้นได้มีผลงานปล่อยออกมาบ้างนะคะเพราะว่าเธอมีสต็อกไว้สองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันที่พวกเรารอนะคะแล้วก็ให้ผลงานเนาะเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองโดยเร็วที่สุดนะคะท้ายที่สุดแล้วนิยามของคำว่าตกยุคในวงการของภาพยนตร์และละครไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะของดารานักแสดงร่วมค่ะแต่ว่าขึ้นอยู่กับความนิยมในผลงานแล้วก็ช่วงเวลาที่น่าจดจำจากบทบาทต่างๆนะคะหากคุณนิลบาสามารถแสดงได้นะคะอย่างก้าวกระโดดในละครเรื่องใหม่นะคะเรตติ้งการจราจรดีเนี่ยแล้วก็ได้ละครบทฮิตๆนะคะที่เข้ากับบุคลิกของเธออย่างสมบูรณ์แบบการกลับสู่จุดสูงสุดคงไม่ใช่เรื่องยากค่ะสำหรับนักแสดงหญิงผู้นี้นะคะเคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆมากมายนะคะโดยเฉพาะบทของเฟิงจิวนั่นเองค่ะในป่าท้อสิบลีนะคะแล้วก็ได้ทำลายสถิติมาแล้วด้วยนะคะจากบทบาทหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นที่แสดงกับคุณหยางหยางเองก็ฮิตไปทั่วเอเชียเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะจากเนื้อข่าวทั้งหมดเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะคะคิดเห็นเหมือนกับชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่ว่าเอาพระเอกอะไรเนี่ยนะคะไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยมาเป็นภาระให้ดิลบาหรือว่าก็ไม่เป็นไรหรือว่าประเด็นที่สองก็คือให้โอกาสละกันแล้วก็ไปดูกันที่เนื้องานว่าจะดีหรือไม่ดีนั่นเองนะคะอ่ะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันเอ่ยแต่จริงๆแล้วแอดหวานคิดว่ายังมีพระเอกอีกตั้งหลายคนน่ะของจีนแผ่นดินใหญ่เนาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ยังไม่ได้ร่วมงานกับดิลบาเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปดัน ดันเด็กใหม่จากไต้หวันอะไรเงี้ยซึ่งยังไม่มีฐานแฟนคลับใดๆทั้งสิ้น อันนี้มาใช้ทรัพยากรของคุณดิลบาของพวกเราสุดฤทธิ์เลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ